อย่างงี้
เอ อ
ติดตามกันได้ ตอนนี้ไม่มี on air แล้ว <laughs> เคยแค่เป็นอดีตนะคะกับพิธีกรช่อง Voice TV อะไรอย่างงี้
ไว้ทีวี
เล่าให้ฟัง Voice TV ไทย PBS นะคะ
เออ เราก็จะพูดไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าเรากำลังรอผลอยู่
ใช่ เราเคยไปโผล่มาแล้วเราก็ใส่ประกวดเหมือนกันเราเข้าใจดีนะคะกับการ
ค่ะ
รอการลงทะเบียน
รอผลคะแน
การรอฟังผลอะไรอย่างงี้
นใช่ไหม
ความผิดพลาดที่แบบว่าเฮ้ยตอนซ้อมเราไม่ได้ซ้อมให้ผิดนี่หว่า
แต่ว่าจริง
ทำไมเวลาเล่นจริงมันผิดวะ
แต่ว่าจริงๆแล้วแม้ว่าทุกเวทีก็น่าจะยังมีความตื่นเต้นเหมือนเราเป็นพิธีกรตอนเช้ามา เราเห็นน้องเยอะเราก็ยังมีความตื่นเต้นจนตอนเนี้ยเราแทบจะนั่งแล้วก็นอนบนเวทีได้แล้ว คืออยู่กันนานๆมันก็จะลดความตื่นเต้นใช่ไหมคะ
เออ ก็จะชินคุณแม่คะคุณแม่พร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับพรุ่งนี้
มันก็จะชิลไปเรื่อยๆเจอกันนะคะ
<laughs>
มีเซลมีเซล
มีแซว
คนนี้ก็คือ
อาจารย์คะก็คือส่งมานักต่อนัก
เออ ใช่จนสนิทกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราสนิทกับแม่ผู้เข้าประกวดแล้วนะคะ เราอยู่กันมานานมาก
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะใครว่างๆไม่รู้จะทำอะไรไปกดเงินเล่นได้นะคะ
ทำไมคะ
ที่ตู้ TMB ก็คือร้องเรียกเราเหลือเกิน ไปกดออกก็ได้ไปฝากเข้าก็ได้เข้าเข้าออกออกก็ได้ก็คือสนุกสนานไม่มีอะไรทำหรือว่าจะเข้าไปใน
เออ
Mr. DIY ก็ได้คือของนางเยอะนะได้ไปเดินกันหรือยัง
มีอะไรบ้าง
โอ้ย
ทำไม คุณเป็นอะไร
คือมันเยอะมากจริงเป็นร้านที่เข้าไปแล้วแบบดิฉันสามารถหายได้ไปเป็นแบบชั่วโมง2
ค่ะ
ชั่วโมงอ่ะ
ขอที่แบบเวลาพักเบรกสลับกันคือคุณเข้าไปในร้านนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ คือมันมีทั้งแผนกซ่อมมันมีทั้งแผนกของใช้ในบ้านหรือว่าของนู่นของนี่เยอะแยะอะไม่พูดแล้วไม่ฝอยแล้วตอนนี้มาแล้วค่ะคะแนน
ค่ะ มาแล้วใช่ไหมคะส่งให้ตรงนี้ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ประกาศด้วยกันเลยละกันช้า
โอเค
ทั้งหมด8วงจริงๆด้วยค่ะและ ผู้ที่เข้ารอบไม่เรียงลำดับตามคะแนนเช่นกัน
ค่ะ
วงแรกที่เราจะประกาศมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตค่ะ วงนั้นคือ
โนเน
โนเนมเข้ารอบไปแล้วค่ะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าวงนี้แหละที่มาบอกเราว่าขออนุญาตกลับไปซ้อมก่อนเพราะมั่นใจ
เสียงดีมากนะจำได้นักร้องวงนี้โหเสียงขนลุกเลยนะคะ
ขนกันมาค่ะจังหวัดภูเก็ตอีกเช่นกัน
ภูเก็ตอีกหนึ่งวงวงอะไรดี ไหนไหนภูเก็ตอยู่ตรงไหนบ้างภูเก็ตนะ
วงอะไร อะไรนะ
ชื่อเหมือนภาพยนตร์
อวตา
อวตา
ร
ร
ไม่อยากจะพูดเลยว่าอีกหนึ่งจังหวัดก็คือจังหวัดเดิม
ภูเก็ต
บีอะไรบีอะไรบีกะกะอะไร
พูดไปเลยเถอะปีกัน
บีกา บีกาไหนๆก็บอก โอเค เดินทางมาถึงวงที่4วงนี้เป็นกระดาษสีขาววงอะไร ต้องเดาอีกเหรอเปเปอร์
เปเปอร์ค่ะ โหจาก26เดี๋ยวนะอย่าทำลายข้าวของนะ
เดี๋
โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยว แค่เข้ารอบแค่เข้ารอบก่อน
เดี๋ยวเข้ารอบตอนนี้เข้ารอบนะ
นี่คือเหมือนได้อันดับที่1ไปแล้วนะจ๊ะผม
ยังอย่าเพิ่งหาเงินกันนะตอนนี้
วงถัดไปจากจังหวัด ผิดค่ะ ชุมพ
ใกล้ๆเชี่ยวพานวงอะไรดี
ร SY
พี่
เราจะเล่นกัน
ผมพอไหมเหมือนมิสแกนอะ SYP
กลับไปแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ SYP ยังอยู่ไหมคะ
อ่ะ อีกหนึ่งวงถูกต้องจากจังหวัด ผิดค่ะนครค่ะ
นครศรีธรรมราชวงอะไรคะดี นครน่าจะมาน้อยนะ
เดี๋ยวพอเราพูดฟังทุกคนพูดก็นะคะได้แก่วงฟัง
ฟังก็เข้ารอบไปเลยค่ะ แข่งได้เหมือนมิสแกนไปแล้วเนี่ย
ต่อไปจากจังหวัด ชุมพร
ชุมพรมาอีกแล้วค่ะ
หลานใครหลานใคร
หลานอะไรร้องเสียงดีมากเลยเมื่อกี้
หลานย่าอะไรย่าอะไร ชื่นไหม หลานย่าชื่
เขารู้แล้วแหละ เข้ารอบไปเลยค่ะ
น และวงสุดท้ายจากจังหวัด สู่อะไรสู่อะไร ถูกค่ะสุราษฎร์นั่นก็คือ อะไรนะ I'm sorry this is a Super Sonic
ซุปเปอร์โซนิคค่ะ
ไม่ร้องนะโอ้โห ไว้มาประกวดกันใหม่นะคะเรามีกันทุกปีวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่อยู่กันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนจบนะคะพรุ่งนี้ลงทะเบียนค่ะ
ค่ะ 9:30 ถึง 10 โมงค่ะ
สำหรับรุ่นอายุไม่เกิน 15 นะคะส่วนรุ่นอายุไม่เกิน
ค่ะ
21 ค่ะลงทะเบียน 11 ถึงเที่ยงนะคะแล้วก็บ่ายโมงเริ่มการแข่งขันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่อยู่มันด้วยกันนะคะกับสุราษฎร์ธานี Battle Band Challenge
2019 และพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
2019
10 โมงที่เวทีแห่งนี้
วันนี้ดิฉันดีเจตินา
และดีเจตังเมค่ะต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า